ฮะ โอ้ สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ เราอยู่กับเจ้าโม่ครับ SH 210ครับ กับเจ้าตัวจี๊ดนะครับ นี่ฮะ โอ้ ไม่มีฝาท้ายครับ ฝาท้ายยังไม่ได้ใส่นะครับมาจากอุบล นะ เทอยู่ใกล้ๆครับ นี่ฮะ นี่ครับตรงนี้เลยครับ นี่ ตรงกระท่อมนี่แหละครับ คนทนด้วยชัยน้อยนะครับ โอ้ ไม่ค่อยเห็นเจ้าโม่ตักให้10 ล้อนานแล้วครับ จัดหนักจัดเต็มครับเป็นงานเที่ยวนะครับ โอ้6 โล วิ่ง คนละที่นะครับแต่ว่ายังไม่เห็นมานะ โอ้ดินก็ใกล้จะหมดอีกแล้วครับ โอ้ยเสียหนุ่มครับ ลูกชายเท่าแก่ครับ โอ้เหยียบน้อยเหยียบน้อย โอ้เสียงโบนี่ลั่นเลยครับ แต่ก่อนนี่ตอนที่ชัยน้อยขับนะครับ โอ้ควันท่วมเลยนะครับ นี่ก็ได้ ตั้ง ปั๊มใหม่นะ ก็ไม่ค่อยมีควัน เนี่ยฮะเทอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ ดัน ไม่ทันนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนนี่ นะ ช่วงนี้ก็โควิดก็ระบาดนะครับ ต้องรักษาตัวนะครับ เดี๋ยวไปจับมือกับเขาก่อน โอ้ยตักดินซะแล้ว เฮ้ย จับมือหน่อยจับมือหน่อย <laughs> โอ้อุ้มดินได้ เยอะมากครับมาดูครับว่าชัยน้อยนี่จะตักให้6 ล้อนี่ กี่ตักนะครับครับเจ้าโม่คันใหญ่ๆ SH 210นะครับ โอ้ ได้ยินแต่เสียงโบครับ โอ้ยกล้อแล้ว เอ้าอีกคันหนึ่งไปไหนโน่นนี่ เป็น ลอกหน้าดินนะครับ เอาไปเท น่าจะ ทำ น่าจะคอกวัวหรือเปล่าครับ ก็ไม่มั่นใจนะแต่ช่วงนี้เขาฮิตคอกวัวนะครับ ฮะ เรามาดูชัยน้อยตักใส่6 ล้อหน่อย ปกตินี่เขาจะขุดสระนะครับแต่ว่าวันนี้ เจ้าโม่คันใหญ่ได้รับบท มาตักดิน เอา อู้ ดูครับการอุ้มดินของชัยน้อยนะครับ โอ้ฝีมือมากครับ เอา ส่วน6 ล้อครับจะวิ่ง ในหมู่บ้านนะครับ เพราะว่า10 ล้อเพิ่งมาช่วยเมื่อกี้ครับ10 ล้อน่าจะได้ประมาณ10 กว่าเที่ยวแล้วครับก็คูณ2นะครับ คูณ2เท่ากับ วิ่ง1เที่ยวเท่ากับ6 ล้อ2 คันนะครับ ผ่านไปแล้วครับ1ตักนะครับ ตักที่2ครับ โอ้ ตักที่3ครับ น่าจะอยู่ประมาณ5ตักนะ แต่ถ้าว่าอุ้มเต็มๆก็4ตัก นี่โอ้4ตักครับ โอ้หายเสียเพลง เสียเพลงไปไหนเนาะ อ่ะ รอบ10 ล้อครับ10 ล้อเนี่ยจะวิ่งเทตรงนี้เลยครับใกล้ๆเลย ส่วน6 ล้อให้เข้าหมู่บ้านนะครับเพราะว่าทางแคบ ยังไงผมก็จะ ขึ้นรถไถรอเลยครับ ก็ เสียหนุ่มน่าจะเทได้ประมาณ3 เที่ยวแล้ว เราจะต้องไปดันด้วยครับ รถไถก็ MU 5702ครับ จะตาม10 ล้อไปเลยครับ เอา เป็นอะไรอีกอะ เอา แป๊บหนึ่งครับ อ่ะ ติดแล้วครับ เดี๋ยวจะขี่ รถไถไปแกล้งชัยน้อยหน่อย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ชนเลยครับ โอ้ยมีมือครับ ไม่กล้าเสี่ยงแล้วไป โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันชนเฮ้ยดับโอ้ยฝุ่นโอ้ หนีครับหนี เอ้ย อยู่ ใกล้ไม่ได้ครับ ต้องหนีไกลๆก่อน เกือบโดนยาครับเกือบโดนวางยาครับ เอาอีกรอบเลย โอ้ยหนีครับหนีครับ เดี๋ยวชนเลย เฮ้ย เอ้ ฮะ เดี๋ยวเราจะไป ที่ดันครับ นี่ฮะที่เทก็ใกล้ๆครับ เป็นงานเที่ยวนะครับ โอ้ย อยู่ไกลชัยน้อยไม่ได้ครับ ชอบแกล้งครับ ฮะ ยังไงผมขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปดันดินก่อนโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ เดี๋ยวจะให้เสียหนุ่มเบิ้ลหน่อย เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย โอ้ย นะ โอเคครับ